วันนี้เราอยู่กันที่ The Best One ฮะ วันนี้เรามีวิธีการดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศ ให้อยู่กับเราได้นานๆเนาะ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด มีทั้งหมด 7 วิธีครับ มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ วิธีที่ 1 ครับ ถอดแผ่นกรองเนาะตัวฟิลเตอร์ออกมาล้างทำความสะอาดสัปดาห์ละ 1 ครั้งครับแนะนำให้ตากลมไม่แห้งเนาะ ไม่แนะนำให้ตากแดดครับ แล้วก็เอากลับมาใส่ไว้เหมือนเดิม วิธีที่ 2 ครับ ล้างอัดฉีดหรือว่าล้างใหญ่ครับให้ช่างถอดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าคอมครับ ฉีดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ช่วยในเรื่องการประหยัดไฟครับ รวมถึงยืดอายุการใช้งานของตัวแอร์ด้วยนะครับ วิธีที่ 3 ครับ เช็คระดับน้ำยาแอร์เนาะ เมื่อช่างล้างใหญ่เสร็จแล้ว เราควรให้ช่างตรวจเช็คน้ำยาแอร์ฮะ เพราะว่าเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ น้ำยาอาจจะพร่อง หรือน้ำยาอาจจะลดน้อยลงฮะ วิธีที่ 4 ครับ หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนสูง ที่เช่นไมโครเวฟ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า หรือเตาอบขนมครับในห้องแอร์ เพราะว่าจะทำให้แอร์ทำงานหนักจนเกินไปครับ วิธีที่ 5 ครับ ตรวจเช็คหน้าต่างประตูเนาะว่าปิดสนิทดีแล้วครับ ไม่งั้นเราเปิดแอร์ครับ ความเย็นก็จะออกไปตามหน้าต่าง แล้วก็ประตูทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์ครับลดลง วิธีที่ 6 ครับ เลือกแอร์ให้เหมาะสมกับขนาดห้องครับ ถ้าเราเลือกแอร์ที่เล็กกว่าขนาดห้องเกินไปแอร์ทำงานหนักแอร์ก็จะเสียเร็วหรือว่าไม่เย็นหรือว่าเย็นน้อยฮะควรเลือกแอร์ให้เหมาะสมกับขนาดห้องจะดีกว่าครับ วิธีที่ 7 ครับ แสงแดดต้องไม่ส่องเข้าห้องโดยตรงครับ เราควรติดผ้าม่านหรือว่าฟิล์มกรองแสงครับเพื่อให้แอร์ไม่ทำงานหนักจนเกินไปเนาะแล้วก็ให้ห้องเย็นเร็วขึ้น แล้วก็จะมีประสิทธิภาพการทำงานได้สูงสุดครับ